สวัสดีครับพบกับ Free Thai Movement นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเดินทางนะครับด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วง สีน้ำเงิน และก็สายสีเขียวนะครับจากสถานีไซม้าไปสถานีสยามนะครับซึ่งอยู่ใจกลางเมือง ตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ได้มาถึงสถานีไซม้าแห่งนี้แล้วนะครับ ครับสำหรับสถานีไซม้านะครับจะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายใน รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ผลิตโดยบริษัท JTEC ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ
สถานีต่อไปสถานีสะพานพระนั่งเกล้า
ของเมืองไซม้า
Next station พระนั่งเกล้า Bridge.
จังหวัดนนทบุรีนะครับ ด้านล่างจะเป็นถนนรัตนาธิเบศรนะครับ วิ่งมุ่งหน้าไปที่แคราย แล้วก็จะเป็นสะพานพระนั่งเกล้านะครับ สะพานพระนั่งเกล้าจะมี ตัวดั้งเดิมก็คือตัวด้านล่างนะครับส่วนด้านบนนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับสะพานใหม่ ซึ่งจะคู่ขนานกันไปนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เห็นอยู่ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
Shelter. Be careful when you are in the train. Scan QR code on station. Check in when you arrive and check out on getting off the train. Thank you for your cooperation.
สถานีพระนั่งเกล้าแห่งนี้นะครับก็จะมีท่าเรือนะครับด้านล่างจะเป็นท่าเรือ จะมีทั้งเรือไฟฟ้า สมาร์ทเฟอร์รี่ นะครับแล้วก็เรือด่วนเจ้าพระยาคอยให้บริการอยู่นะครับ
สถานีต่อไป สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี
นี่จะเป็นช่วงที่ใกล้ที่จะเข้าสถานี
Next station Center.
ศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ
สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ศูนย์ราชการนนทบุรี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ นนทบุรี Civic Center Station.
นี่ครับด้านหน้าก็จะ เป็น
Please mind the gap between train and platform.
ศูนย์ ราชการนนทบุรีนะครับ
Thank you.
บริเวณด้านหน้าของศูนย์ราชการนนทบุรีจะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ประชาชนสามารถที่จะมาออกกำลังกายได้ สามารถที่จะมาวิ่ง
สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี
หรือจะมาพักผ่อนหย่อนใจแห่งนี้ก็ได้นะครับ
ศูนย์ราชการนนทบุรี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
และด้านข้างนี้ยังมีห้างซึ่
ขอบคุณค่ะ
งมีอยู่ 2 ห้างด้วยกันนะครับ
Nonthaburi Civic Center Station.
จะเป็น Tesco Lotus และ ก
Please mind the gap between train and platform.
็ Esplanade Careline นะครับ
Thank you.
ศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ จะมี
สถานีต่อไปสถานีกระทรวงสาธารณสุข
รถไฟฟ้าอยู่ 3 เส้นทางด้วยกันนะครับจะเป็นจุดเชื่อมต่อ
Next station, Ministry of Public Health.
จะมีสายสีน้ำตาล สายสีชมพู และก็สายสีม่วงนะครับ สายสีน้ำตาลเนี่ยอยู่ในแผนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มก่อสร้างเมื่อไหร่นะครับ ในด้านหน้าจะเป็นคานของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ แครายมีนบุรี ตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างวางเสาแล้วนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ตอนนี้มีการทดสอบนำขบวนรถออกมาวิ่งบนรางแล้วนะครับ น่าจะวิ่งอยู่แถวโซนมีนบุรีฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งจะเปิดเป็นเฟสแรกนะครับ ส่วนแครายจะเปิด
สถานีปลายทางเตาปูน
เป็นเฟสที่ 3เฟสสุดท้ายเลยนะฮะ
สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้
เท่าที่ผมทราบมา
ขอขอบคุณที่ใช้บริการ
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสถานีปลายทางก็คือสถานี
เตาปูน Terminal.
เตาปูนนะครับ
Passengers may connect to the MRT Blue Line at this station.
ผมจะต้อง เปลี่ยน ไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
Thank you for choosing the MRT.
ที่สถานีเตาปูนนะครับ เนี่ยมาถึงที่สถานีเตาปูนแล้วนะครับ เมื่อมาถึงออกจากขบวนรถนะครับ ก็ให้เดินไปตามทางนะครับ ก็จะมีป้ายชี้บอกทางเป็นระยะระยะนะครับ ฝั่งที่ผมลงนี่จะเป็นเส้นทางที่จะไปจตุจักรลาดพร้าวนะครับ ผมก็คือต้องลงฝั่งนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะไปท่าพระก็ต้องเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ท่าพระฝั่งธนสถานีสนามชัยพวกฝั่งนู้นนะครับ ก็คือต้องเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งคือเดินเลยป้ายเมื่อกี้ไป มันจะมีทางลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยครับด้านหน้าก็จะเป็นสถานีของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ สถานีเตาปูน เนี่ยครับถ้า เพื่อนๆนะครับจะไปสถานีท่าพระก็คือต้องไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายของสถานีรถไฟเตาปูนนะครับ ช่วงที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยมันจะเป็นช่วงเย็นนะครับอาจจะดูมืดๆนิดนึงนะครับ เนี่ยรถไฟฟ้าก็วิ่งเข้าสู่สถานีแล้วนะฮะ บริเวณ เตาปูนแห่งนี้นะครับแยกเตาหรือว่าเขาเรียกว่าแยกเตาปูนนะครับ ก็จะมีคอนโดมิเนียมมากมายนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้า หลายสายด้วยกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ใกล้กับสถานีกลางบางซื่อด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ หลังจากลงอุโมงค์ไปแล้วเนี่ยก็จะไปโผล่ที่สถาน
สถานีต่อไปสถานีบางซื่อ
ี บางซื่อนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะเชื่อมต่อไปรังสิตนะครับก็สามารถที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงได้นะครับ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟร ฟท. ได้ที่สถานีนี้ Next station บางซื่อ
ที่สถานีกลางบางซื่อ
Passengers can connect to the SRT railway at this station.
จุดนี้กำลังจะเป็นจุดที่ เข้าอุโมงค์นะครับลงไปทางใต้ดินนะครับ ผมมาถึงที่สถานีสวนจตุจักรแล้วนะครับ ก็เดินไปตามทางนะครับ ขึ้นบันไดเลื่อน สถานีสวนจตุจักรนะครับก็จะเป็นสถานีเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและก็ รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ ไปสุขุมวิทไปสีลมหรือว่าจะไป มอเกษตร ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนรถที่สถานีนี้ได้นะครับ ผมจะไปเปลี่ยนรถที่ BTS ผมก็คือต้องเดินย้อนมานะครับ ได้เอา เหรียญที่ได้รับนะครับหยอด ประตูทางกั้นก็จะเปิด นะครับให้สังเกตป้ายนะครับก็จะมีป้ายบอก ให้เดินไปตามทางนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายมาก็จะเป็นบันไดเลื่อนนะครับ แต่ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะเป็น บันไดคอนกรีตนะครับ อาจจะต้องใช้แรงในการเดินขึ้นนิดนึงนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับของ BTS นะครับ ผู้ที่มาใช้บริการ BTS สามารถที่จะนำรถส่วนตัวนะครับ มาจอด ที่ลานจอดแห่งนี้ได้นะฮะ สถานีหมอชิตก็จะมี บันไดเลื่อนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะเป็นบันไดคอนกรีตนะครับ ซึ่งจะต้องใช้แรง ในการเดินขึ้นนะครับ ผมเลยเลือกที่จะเดินไกล ลอดมาทางทางเชื่อมนะครับ เนี่ยผมก็กดไปที่สถานีสยามนะครับ แล้วก็สอดธนบัตรเข้าไป นะครับ แล้วก็ รับ บัตรโดยสารและก็เงินทอนออกมา นำบัตรโดยสารใบนี้นะครับ ไปแตะที่ ประตูทางเข้านะครับนี่นะฮะ ทางกั้นก็จะเปิดออก ด้านหน้าก็จะเป็น จุดเช็คเครดิตบูโรนะครับ โอเค ตอนนี้รถไฟฟ้า BTS ก็ได้มาถึงสถานีแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางสำโรง Attention please. This train is for สำโรง ผู้โดยสารโปรดทราบ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในขบวนรถนะครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางสำโรง Attention please. This train is for สำโรง
จากหมอชิดไปสถานีสยามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ 35 นาที
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Next station Victory Monument.
Passengers are required to wear medical or fabric-type face masks before entering the BTS SkyTrain system.
น่าจะ 35 นาทีได้นะ ครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศทางด่วน
Please keep your mask on throughout your journey, maintain a safe distance while standing or sitting, and avoid talking.
นะครับ ตอนนี้รถไฟก็กำลัง วิ่งผ่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
Remember to wash your hands thoroughly before and after using the BTS SkyTrain system. Thank you.
การเคลื่อนที่ไม่ปกติ Attention please.
ตอนนี้ได้มาถึงสถานีสยามแล้วนะ
We apologize for irregular train movement.
ครับ
สยาม ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออก
ครับทีนี้ก็จะเป็นสถานีสยามนะครับ จะเป็นสถานีเชื่อมต่อ เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนรถไปสายสีลมได้นะครับ เพื่อเดินทางไป สีลม ไปฝั่งธนนะครับ ไปสะพานตากสินไปบางหว่านะครับ ก็มาเปลี่ยนที่สถานีนี้ได้นะครับ โอเค สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ